หากจะนับถึงผลผลิตทางการเกษตรที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรไทยมายาวนาน หนึ่งในนั้นต้องมียางพารารวมอยู่ด้วยแน่นอน จากต้นยางพาราที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ผ่านการกรีดเพื่อให้ได้น้ำยางคุณภาพ ซึ่งสามารถขายได้ตั้งแต่น้ำยางสดจากสวน หรือแปรรูปเป็นยางแผ่นดิบ และยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นรมควันเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของผลิตภัณฑ์แปรรูปขั้นกลาง จากยางพาราที่ต้องใช้ความพิถีพิถันในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ยางแผ่นรมควันคุณภาพดี กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส ห้าเก้าศูนย์หก สองห้าห้าหก การปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางแผ่นรมควัน เพื่อเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยยกระดับ การผลิตยางแผ่นรมควันให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน โดยมีหลักปฏิบัติทั้งหมด หก ข้อ ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง สถานประกอบการ สิ่งที่พิจารณาประกอบด้วยที่ตั้ง และอาคารผลิต โดยเราจะกล่าวถึงข้อปฏิบัติเกี่ยวกับที่ตั้งกันก่อน ที่ตั้งที่ดีต้องเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมขัง ไม่ทรุด ไม่แยก หรือหดตัวที่จะทำให้เกิดการแตกร้าว หรือทรุดตัวของอาคาร นอกจากนี้ยังต้องมีระบบสาธารณูปโภค และการคมนาคมที่ดี ที่สำคัญคือควรอยู่ในบริเวณที่ไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อน และไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม ส่วนที่สอง คืออาคารผลิตหรือห้องรมควัน ควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง พื้นอาคารต้องเป็นพื้นคอนกรีตที่เรียบ สะอาด แข็งแรง สามารถรองรับเครื่องจักร ไม่มีน้ำขัง มีการสร้างช่องระบายน้ำที่มีความลาดเอียงเพียงพอ ไม่ให้เกิดการหมักหมมของเศษยาง และเป็นที่สะสมของเชื้อจุลินทรีย์ สอง โครงสร้างภายในอาคารมีความแข็งแรง และทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมี ทำความสะอาดได้ง่าย สะดวกต่อการบำรุงรักษา สามารถป้องกันฝน ละอองน้ำ และฝุ่นได้เป็นอย่างดี สาม บริเวณผลิตมีพื้นที่เพียงพอ และจัดแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ได้แก่ พื้นที่รับน้ำยาง พื้นที่ทำยางแผ่นดิบ พื้นที่ตากยางแผ่น ห้องรมควันยางแผ่นดิบ พื้นที่วางยางแผ่นรมควัน พื้นที่คัดชั้นยาง และหีบห่อยาง พื้นที่จัดเก็บยางแผ่นรมควันพร้อมจำหน่าย และพื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์และเคมีภัณฑ์ สี่ วางผังสายการปฏิบัติงานเพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสุขลักษณะที่ดี ห้า จัดให้มีแสงสว่างและการระบายอากาศที่เพียงพอสำหรับการปฏิบัติงาน และ หก มีอุปกรณ์ป้องกันอุบัติเหตุ เช่น อุปกรณ์ดับเพลิง ข้อ สอง เครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิต ข้อพิจารณาเบื้องต้นจะต้องมีจำนวนที่เพียงพอและอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ในกรณีที่เกิดการชำรุดต้องมีการซ่อมบำรุงให้กลับมาใช้งานได้ ในส่วนของเครื่องชั่งต้องได้รับการตรวจสอบและรับรองจากสำนักงานช่างตวงวัด หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง และมีลูกตุ้มมาตรฐานในการสอบเทียบ อีกส่วนสำคัญคือมีการป้องกันสิ่งปลอมปนในก้อนยางจากเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์ ข้อ สาม การควบคุมกระบวนการผลิตยางแผ่นรมควัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยการรับวัตถุดิบ การปฏิบัติงานตามขั้นตอนการผลิต และการจัดการหลังการอัดก้อน และการอัดแท่ง เริ่มต้นที่วัตถุดิบน้ำยางสดต้องมีหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง วัตถุดิบน้ำยางต้องไม่จับตัวเป็นก้อน ไม่มีสารปลอมปนและสิ่งปนเปื้อน หากมีการใช้สารรักษาสภาพ ให้ใช้ตามเกณฑ์ที่สถานประกอบการกำหนด สอง มีการหาปริมาณเนื้อยางแห้ง เพื่อคำนวณปริมาณน้ำในการเจือจาง และปริมาณกรดที่ใช้ในการจับเป็นก้อน สาม บรรจุน้ำยางสดในภาชนะที่สะอาด มีฝาปิด ซึ่งจะสามารถป้องกันสิ่งปนเปื้อนได้ สี่ กรองน้ำยางสด โดยใช้ตะแกรงกรองเบอร์ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ และเมื่อใช้งานเสร็จแล้ว ในแต่ละวันต้องรีบทำความสะอาดตะแกรงทันที ห้า เจือจางน้ำยางสดด้วยน้ำสะอาด เพื่อให้มีปริมาณเนื้อยางแห้งที่เหมาะสมในการจับตัว หก ใช้กรดฟอร์มิกในอัตราความเข้มข้นที่เหมาะสมเพื่อให้ยางจับตัวเป็นแผ่น เจ็ด ล้างแผ่นยางที่รีดแล้วด้วยน้ำสะอาดที่มีการถ่ายเทตลอดการล้าง แล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำ กรณีรับวัตถุดิบเป็นยางแผ่นดิบมีหลักในการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ตรวจรับและคัดแยกแผ่นยางดิบตามเกณฑ์ที่สถานประกอบการ และจัดเก็บบนวัสดุรองรับที่สะอาด และไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อน สอง ล้างยางแผ่นดิบให้สะอาด โดยลอกยางทีละแผ่น ลงในบ่อล้างที่มีการถ่ายเทน้ำตลอดเวลา และ สาม นำยางแผ่นดิบที่ล้างแล้ววางพาดบนราวตาก เพื่อให้สะเด็ดน้ำพร้อมเข้าห้องรมควัน สำหรับยางแผ่นรมควันซึ่งเป็นวัตถุดิบอีกประเภท ต้องมีการตรวจรับและคัดแยกตามเกณฑ์ที่สถานประกอบการกำหนด และจัดเก็บบนวัสดุรองรับที่สะอาด เพื่อไม่ให้เกิดการปนเปื้อน จากเรื่องของวัตถุดิบมาสู่การปฏิบัติงาน เริ่มจากการรมควัน ซึ่งหัวใจสำคัญอยู่ที่การควบคุมอุณหภูมิ ให้อยู่ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียส โดยควรติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิทุกห้อง และมีการตรวจสอบ และบันทึกข้อมูลการรมควัน ทั้งวันที่เข้ารม และอุณหภูมิที่ใช้ ต่อมาคือการคัดชั้นคุณภาพ เริ่มต้นด้วยการนำยางแผ่นรมควัน วางบนโต๊ะที่มีผิวเรียบ ให้ตรงกับเครื่องหมายกำกับชั้นยาง ในกรณีที่มีสิ่งปนเปื้อน ต้องมีการตัดแต่งหรือคัตติ้งโดยใช้กรรไกร และเศษยางที่ตัดออกมาต้องไม่ปะปนกับยางที่คัดชั้นแล้ว สำหรับกรรไกรที่ใช้ในการคัดชั้นคุณภาพทุกเล่ม ต้องมีหมายเลข รหัสกำกับ และตำแหน่งระบุไว้ภายในตู้จัดเก็บ ยางแผ่นรมควันที่คัดชั้นคุณภาพแล้ว จะต้องนำมาวางบนวัสดุรองรับที่ไม่มีสิ่งปนเปื้อนที่อาจติดไปกับแผ่นยาง ก่อนขั้นตอนสุดท้ายของการปฏิบัติงาน คือการอัดก้อนและการอัดแท่ง สำหรับการอัดก้อนมีหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยางแผ่นรมควันที่นำออกมาจากห้องรมควัน ต้องรีบนำไปอัดก้อนโดยเร็ว เพื่อไม่ให้ดูดซับความชื้นจากภายนอกเข้าไปในแผ่นยาง สอง ยางแผ่นรมควันที่จะนำมาอัดก้อน และแผ่นยางที่ใช้หุ้ม ต้องมีน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสิบจุดห้า บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม สาม แผ่นหุ้มจะต้องเป็นยางที่มีคุณภาพเดียวกัน หรือสูงกว่ายางแผ่นรมควันอัดก้อนนั้นๆ และไม่ควรมีรอยตัด หรือหากมีรอยตัด ต้องใช้แผ่นยางหุ้มทับ สี่ บริเวณพื้นที่อัดก้อนยาง ต้องมีป้าย หรือเครื่องหมายกำกับ ชั้นคุณภาพยางที่กำลังดำเนินการอัดก้อน ห้า ยางแผ่นรมควันอัดก้อน ที่ทาแป้งกาวยางเรียบร้อยแล้ว ต้องมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บวกลบ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมต่อก้อน และ หก ยางแผ่นรมควันอัดก้อน ต้องมีการตีตราก่อนส่งมอบ ในส่วนของการอัดแท่ง มีหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ยางแผ่นรมควันที่นำมาอัดแท่ง ต้องเป็นยางแผ่นรมควันชั้นคุณภาพเดียวกัน สอง บริเวณพื้นที่อัดแท่งยาง ต้องมีป้าย หรือเครื่องหมายกำกับชั้นคุณภาพยาง ที่กำลังดำเนินการอัดแท่ง สาม ยางแผ่นรมควันอัดแท่ง ต้องมีการตีตราก่อนส่งมอบ และ สี่ พลาสติกที่ใช้ในการห่อยางแผ่นรมควันอัดแท่ง ควรผลิตจากพอลิเอทิลีน หรือพอลิทีน ชนิดความหนาแน่นต่ำ ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร ปิดท้ายด้วยการจัดการหลังการอัดก้อนและการอัดแท่ง สำหรับการเก็บรักษาต้องวางแผ่นยางรมควันที่อัดก้อนหรืออัดแท่งแล้วไม่ให้สัมผัสกับพื้นโดยตรง โดยใช้วัสดุรองพื้น เช่น แผงเหล็กหรือแผงพลาสติก ในกรณีของยางแผ่นรมควันอัดก้อน ให้วางก้อนยางสับวางซ้อนกันไม่เกิน ห้า ชั้น เพื่อป้องกันการเสียรูปทรง ในส่วนของการขนส่ง ยานพาหนะ และตู้ขนส่ง ต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน สามารถขนส่งได้โดยไม่เกิดความเสียหาย บริเวณบรรทุกต้องสะอาด และบริเวณขนถ่ายยางจะต้องมีหลังคาที่สามารถป้องกันฝนได้ ข้อ สี่ การบำรุงรักษาและการสุขาภิบาล เริ่มต้นที่การทำความสะอาดและการบำรุงรักษา จะต้องมีแผนการใช้งาน การตรวจเช็ค และการซ่อมบำรุงเครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์การผลิต พร้อมกับหมั่นดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังการปฏิบัติงาน สำหรับการสุขาภิบาลต้องมีการควบคุมสัตว์เลี้ยงและสัตว์อื่นไม่ให้เข้ามาในบริเวณผลิต มีการป้องกันและกำจัดสัตว์ในบริเวณผลิตและบริเวณจัดเก็บอย่างดี และไม่ละเลยในการเฝ้าระวังและตรวจหาร่องรอยการปนเปื้อนจากสัตว์อย่างสม่ำเสมอ ส่วนเรื่องเศษยางและขยะก็ต้องมีการจัดการที่ดีเช่นกัน สำหรับเศษยางที่เหลือจากการคัดชั้นคุณภาพต้องจัดเก็บในบริเวณที่กำหนด พร้อมกับจัดภาชนะรองรับขยะที่มีฝาปิดให้เพียงพอ และมีวิธีการกำจัดขยะที่เหมาะสม ข้อ ห้า บุคลากร เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญต่อประสิทธิภาพของการผลิต หลักปฏิบัติที่ดีมีดังนี้ หนึ่ง ขณะปฏิบัติงานในสายการผลิต ผู้ปฏิบัติงานต้องสวมเสื้อผ้าที่ไม่มีกระเป๋า และไม่ควรมีอุปกรณ์อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องมาใช้ในพื้นที่ปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันสิ่งของร่วงหล่นในสายการผลิต สอง พนักงานไม่ควรเข้าไปปฏิบัติงานในบ่อล้างยางแผ่นดิบ เพราะอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ สาม ขณะปฏิบัติงาน ห้ามพนักงานในสายการผลิต ดื่มสุราหรือของมึนเมา สูบบุหรี่ และรับประทานอาหาร สี่ พนักงานในสายการผลิตจะต้องได้รับการฝึกอบรม และเพิ่มพูนความรู้เพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง รวมถึงเรื่องสุขลักษณะตามความเหมาะสม พร้อมทั้งมีการทบทวนให้เกิดความชำนาญ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ข้อ หก การบันทึกข้อมูล เอกสาร และบันทึกข้อมูล ต้องมีรายการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การรับและการจัดเก็บวัตถุดิบที่สถานประกอบการกำหนด สอง การผลิตยางแผ่นดิบ การรมควัน การคัดชั้นคุณภาพยาง การหีบห่อ และการจัดการหลังการหีบห่อ สาม การปฏิบัติตามแผนการปฏิบัติงาน ทำความสะอาด การใช้งาน การตรวจเช็ค และการซ่อมบำรุง เครื่องจักร เครื่องมือ และอุปกรณ์การผลิต สี่ ประวัติการฝึกอบรมบุคลากร ห้า การเฝ้าระวังและการตรวจหาร่องรอยการปนเปื้อนจากสัตว์ รวมทั้งการป้องกันและกำจัด หก ผลการตรวจสอบเครื่องชั่ง เจ็ด ผลการตรวจสอบคุณภาพจากการคัดแยก สิ่งปลอมปนหรือสิ่งปนเปื้อน และ แปด อุณหภูมิห้องรมควัน ทั้งนี้การจัดทำบันทึกข้อมูลต่างๆ เพื่อให้การตามสอบเป็นไปอย่างสะดวก และพร้อมแสดงต่อผู้ตรวจประเมิน เมื่อได้รับการร้องขอ โดยเอกสารและบันทึกข้อมูล ควรเก็บรักษาไว้อย่างน้อย สาม ปี แม้หัวใจสำคัญของการผลิตยางแผ่นรมควัน จะอยู่ที่การควบคุมอุณหภูมิของห้องรมควันให้คงที่ แต่หากขาดข้อปฏิบัติด้านใดด้านหนึ่งไป ก็อาจส่งผลต่อคุณภาพของผลผลิตได้ ดังนั้นเกษตรกรจึงควรนำหลักเกณฑ์ตามมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับการผลิตยางแผ่นรมควันไปดำเนินการอย่างเคร่งครัด และขอการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส ห้าเก้าศูนย์หก สองห้าหกสาม ซึ่งไม่เพียงส่งผลดีในด้านการค้าเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมให้การผลิตยางแผ่นรมควันมีความยั่งยืนอีกด้วย